วาบเลยทีเดียวครับ เพราะนี่ครับคือพลังแสงโปรเจคเตอร์ในร่างหลอด แอล อี ดี นี่ต้องตัวนี้เลยนะครับผม Mini เอช โฟร์ ครับผมจาก Aozoom ที่ออกแบบมาเพื่อรถขั้ว เอช โฟร์ โดยเฉพาะเลยนะครับ อาทิเช่น Jazz จี อี จี เค หรือว่า Honda City Toyota Hilux Vigo Mitsubishi Xpander Nissan March Mazda สอง Skyactiv รวมไปถึง Suzuki Swift ครับ และรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นขั้ว เอช โฟร์ และสามารถเอา สอง หลอดนี้เข้าไปได้ ส่วนแสงของตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสว่างเหนือขั้นมากๆ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมแต่บอกว่าไม่ธรรมดานะ Mini Projector เอช โฟร์ ดีที่สุดแล้วจริงๆ บอกเลยครับติดตั้งไม่นานเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นใช้เวลาไม่นานครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับเจ้าตัวจี๊ดตัวนี้นะครับจัดไปได้เลยครับกับราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งและก็รับประกัน สาม ปีเต็มเช่นเดิม สอบถามเพิ่มเติมได้เลย รวมไปถึงเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศให้กับคุณอย่างแน่นอนครับ